พาออกทริปแรก ใกล้ๆบ้านครับ เป็น m slaz ลากพ่วง ไปนั่งตกปลาชิวๆกันหมายใกล้ๆบ้าน ช่วงนี้โควิดไปไหนไม่ได้ ไกลครับ ไปกันเลยครับ อันนี้คือทางไปนานะครับ แล้วก็ คอนกรีตหมดครับ เหลือแต่ลูกรังแล้วทีนี้ ลากพ่วงกับทางวิบากครับ
ขับรถไม่สงสารรถนะคะ ขับรถไม่สงสารรถ
ทดสอบพ่วงครับ หลีกเลี่ยงการลงน้ำครับ เพราะเราลากพ่วงครับ ใกล้จะถึงแล้ว ตอนนี้เราติดดากวัวอยู่นะครับ ติดดากวัวอยู่นะครับ ไป น้องๆเปิดทางให้แล้ว ไปได้ โอ้โห จำเป็นต้องลง ดูข้างหลังครับ ดูข้างหลังสุดยอดเลย โอ้ มีแทงน้ำใหม่ด้วย ไม่ใช่เนาะ หนทางเข้าไปทางไหน ไปได้ไหมเนี่ย โอ้โห หมดสิทธิ์เลยแหละ ลงทางนี้คือโหดแท้ เข้าไป เดี๋ยวเรา ไปเซอร์เวย์เส้นทางเข้าใหม่ก่อนนะครับ เส้นนี้จะลงได้ไหม ลงได้อยู่แต่ตอนขึ้นนะขึ้นไม่ได้ นี่ครับ บรรยากาศ มาล่องนี้น่าจะได้ เนี่ย ดูเขากำลังเดินมานะครับ หินตรงนี้สวยมากครับ บรรยากาศ ช่วงฝนตก ใหม่ๆ เรามาดูทางเข้าไม้กัน ว่าเราจะเข้าไปได้ไหม รถคงจะเข้ามาได้แค่ประมาณนี้ นอกนั้นก็เดิน ป่ารกนิดนึง มีรอย น่าจะเป็นเจ้าถิ่นนะครับ ร่องรอย การกางลูก อยู่นู่นก็มี น้องๆมาตก อีกกลุ่มหนึ่งครับ วัวมันกลัวรถเรานะครับ เลี้ยวซ้ายลงไปแล้ว มันตื่นรถดีตา
ไหนมารอบปัดนี่
ครับ มาล่อปลาครับ
มาจะมือบ่
บอกครับหากมาลองมึง
เนี่ย เข้าไปแถวๆคนนี้ พักดีก็มั่วแล้วนะ <laughs> ว้าย เขาฟ้าทำมันย่านนั่นนี่
<laughs> งัวมันย้านรถนะครับ <laughs> ไม่เคยเห็น อันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็มานั่งชิวๆครับ
กินน้ำอยากกินน้ำ
เอาบรรยากาศเฉยๆครับวันนี้ โควิดครับไปไหนไกลไม่ได้ อยู่ได้แถวๆบ้าน ในที่ที่ไม่มีคนแออัด ใช่ไหม คุณหญิง คือตึกเดียวไม่หาเลย
ก็โพสต์ตั้งแต่ตอนที่โยมถิ้มนั่นล่ะ
ตอนนี้เราก็ได้ทำการย้ายหมายโดยกระทันหันครับ นี่ครับ หมายใหม่ของเรา จะดูน้อยอุ่นเลย เอ้ามันเอาจริงนั่นน่ะ
เดี๋ยวดู
เขาก็เล่นกับลูกชะโดไม่หยุดนะครับ
ไปแล้ว
ฮอดหม้องเขาไว้เลยนะ โอ้ ไปข้างตายอยู่ ชิวๆครับ วันนี้ ลงสปิว1คัน หน้าดินอีก1คันครับ เงียบมากครับ ปลายังไม่เข้าเลย เงียบมากครับ ถือว่าเรามา หาหมายใหม่ๆครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรวันนี้ ขี่รถเล่นให้อาหารปลาเล่นครับ
ปลอบใจตัวเองเก่งจะตาย
<laughs> ต้องปลอบใจตัวเองครับ ให้เก่งครับ เงียบมากปลาไม่เข้าเลยครับ มันเป็นหมายใหม่ครับ ไม่เคยมีคนมาลงสักทีนะ ที่นี่ ถือว่ามาให้อาหารปลาเล่นนะครับ วันนี้ไม่รอดแห้วนะครับ ถือว่ามาให้อาหารปลา แล้วกันครับ วันนี้ เก็บของกลับบ้านกัน กลับบ้านกัน ถือว่าวันนี้เรามาลองหมายใหม่ครับ เงียบมาก ถือว่าเรามาขี่รถเล่นไปด้วยครับ บ๊ายบายครับ
ยกมือไม่ได้ค่ะ
ตะลุยกลับบ้านกัน